จับไม่อยู่เลย
ช่วยหน่อยดิอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนี้เองเพื่อนมันปีนมาแล้ว
ขอ3 ปีได้ไหม ยิงแม่งให้หมดเลยขอ5 คิวก่อนอันดับแรกกู ฝั่งไหนก็ได้เอาเลยเลือกเลยตามใจมา
ซ้ายแม่งไม่ค่อยมีคน
ฝั่งนี้แหละของเยอะ
เนี่ยลงบนหัวเลยเนี่ยโอ้ยลงกับเราเลยตัวนึง โอ้ย แล้วลงมาไปเอากับดักให้กูด้วยนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะน็อก ใครวะไอ้เหี้ยตกใจหมดพวกกันนี่วะ
อยู่บนดาดฟ้าบนดาด
พี่เมย์มียาบ้างปะ
ไม่มีมีน้ำ
พี่เมย์มียาบ้างปะ
มีคูณสี่ให้
เอาน้ำมาเอาน้ำมา เอาคุณสี่มาทำไมอะเอาไหนบอกไม่มียา
มันอยู่ห้องเนี้ย อยู่ห้องเนี้ย
พี่หลอกผมนี่วะ
มันอยู่ห้องเนี้ย
โกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
พี่สายเดินสายเดินสายเดินระเบิดระเบิด
มันโดดออกไปแล้ว
โอ้โห สวยสวย ข้างหลังท้ายข้างหลัง
พี่เมย์ไม่ได้พี่เมย์ไม่ได้หลังยิง
ท้ายข้างหลัง เออ เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน เดี๋ยวพี่จะคานเข้าห้อง พี่จะคานเข้าห้อง
คันมาคันมาคันมาผมกันให้
พี่คานเข้าห้อง
วู้ฮู้วู้ฮู้
โอเคสวย
วู้ฮู้
วิ่งแบงค์หลังอะ
เห็นแล้ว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  น็อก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 เอ้ยพี่เมย์เอาอีกแล้วโอ้โหพี่ไปกินอะไรมาวะเนี่ย
ไปเลย ไอ้สัตว์
เดี๋ยวโกนหลังนี้
ไอ้สัตว์
เอาบนบ้านก่อนไหม
โอ้ย ไอ้มันเจ็บ ไอ้มันเจ็บ
มันน็อกแล้วมันน็อกแล้วมาร์คมาช่วยหน่อย เออ อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ขอปืนหน่อย
ไม่ได้หรอก เห็นใครล้มไม่ได้เลย
มึงอยากให้กูได้ปืนบ้างเลย
กินอะไรมาวะเนี่ยพี่ จับไม่อยู่เลย หมดหมด
เออเวน
เห็นใครล้มไม่ได้เลยตอนนี้
อยู่บ้านนู้น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถอนเหงือกอะไรถอนโอ้โห
น็อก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 
ไอสัตว์น็อกเหรอน็อกเหรอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไหนไหนสัตว์
มาดิผมเดินด้วยมา
เอา
สัตว์น็อกเหรอ น็อกเหรอน็อกเหรอ
ให้พี่เบย์นำก่อนก็ได้
ฮะอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
ไปดิเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ในบ้าน ชั้นบนชั้นบนชั้นบนขึ้นไปข้างบนแล้ว
ไป ไป
จัด
อยู่ดาดฟ้า
โดดแล้ว
อยู่ดาดฟ้ายังไม่โดด
เฮ้ยมันโดดลอกมันโดดลอกมันโดดลอก
หมด
เอ๊ะ เดี๋ยวพี่
เอาใครยิงวะ
ไม่ใช่คนละตัว
ไม่ใช่อยู่
คนละตัว
นี่
ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
เอโฟ
เดี๋ยวมาเอาไม่เอาตอนนี้มันใช่เวลาไหมฮะ เออทำไมเกมมันไม่ยิงเลยวะ
เอาไปแตะปะ
เออ โอ้โหเนี่ย รถมา
โอ้โห
อีสัตว์
รถ
พี
เย่กู
ไม้
่ถอยมาพี่ถอยมาพี่ถอยมาผมไม่
คนเดียว กูคนเดียวก็ตัดมาดิ
เฮ้ยได้คิวแล้วเว้ยได้คิวแล้วเว้ย พี่เมย์มันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บ
หลังบ้าน
หลังบ้าน เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
พี่ กำลังเดินพี่
เฮ้ย พี่ใจเย็นๆรอก่อน
ใจเย็นๆ
พี่เมย์ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเอาลูกซองยิงเขาอีกแก นี่ไง
เฮ้ยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยอย่าโดนล้าน
น็อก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 
ยิงมัน
มึงลากพี่กูไม่ได้นะ
เดี๋ยว
หมดหมดหมด
เฮ้ย
โอ้ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยเหมือนบ้านเหมือนบ้านมีเหมือนบ้านมีใช่ปะวะ
ตรงไหน เอาเลย
ดูดิดูดิดูดิ
โอ้ ใช่
ผมเห็นลางๆ
ตีนเฮ้ยติดใครวะ ไปตัวแทง
เน็ตได้ป่ะเดี๋ยวนี้เน็ตให้ เอาไข่ขึ้นไปแล้ววะเนี่ย
โอ้
นี่ไง
โอ้ย 100 นัด
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยอย่าไปยิงมัน
นี่ไง
มันดึงก่อนเออ
เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
ช่างมัน
ช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยดิอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เองเดี๋ยวนี้เองเพื่อนมันปีนมาแล้ว หมดหมด
รถมารอบนอก
สี่แล้วนะสี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
รถมารอบนอก
สี่แล้วนะ
อะไรสิวะ
สี่น็อกสี่แล้ว
ล้มสี่แล้ว
<laughs> ไปแล้วกู
รถอะไปที่รถเลย ไปต้องมีอีกนี่นอนอยู่พี่เมย์ ยิงยังไง
มาสองตัวเหรอเฮ้ยหน้ากูเพียบเลย
นี่ ไม่รู้จักแอคเกอร์ไอ้สัตว์ อุ้ย รอบที่ห้าแล้ว
แอตแทกเกอร์
รอบที่ห้าแล้ว รอบที่
น็อกแล้วน็อกน็อก มักเล่นนะมักเล่นมักเล่นนี่จะดึงเฮ้ย <laughs> โคตรฮาเลยเกอร์
เออแอค
เกอร์ไหมลึก
เกอร์ไอสัตว์ไม่รู้จักแอคเกอร์
อุ้ย
มีตัวไหน
ทะลึ่งซีซัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูด
มีตก อุ้ยเฮ้ยครั้งที่เจ็ดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ครั้งที่เจ็ดแล้ว
ปั๊มยา
ที่เจ็ดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้โหน็อกเลย
โอ้โดนพี่โดนซ้ำมาดิ
พี่ครั้งที่เท่าไหร่นะ7เลยเหรอ
อาทิตย์เจ็ด
เออ
มาแล้ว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 นะมาแล้วนะ mark เต็มเลย mark เต็มเลย
พี่นึกว่าพี่อยู่วงสุดท้ายเนี่ย
มึงห้าวจังวะ
มาดีๆนะ ทุกที่ มันกระสุนไม่ผ่านนะ
ขึ้นไปใส่
ลากยัง
มันเหมือนมันแสบตาไงไม่รู้ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มาร์คอย่ายืนนิ่งดิ
โอ้โหไม่
ก็ปล่อยมันไปสิ
ทางหลังข้างหลัง
มา smoke มา
เดี๋ยว
smoke มาต้อง
จะละ
smoke โอ้โหเอ้ย
เห็นไหม
ผม
เองไปถอดไง มัน
<laughs>
เป็นคำสาปเว้ย
อยู่ไม่ได้แล้วกู อยู่ไม่ได้แล้วกู
ไอหานี่ก็ยิงตั้ง15 คิวยังจะขับรถหนีอีก
โอ้สิฟ้าอยู่ เอ้ยอยู่จากไหนวะเนี่ย
หิวคิวเหรอ อะไรเลยใช่ไหม
มีพี่เป็น attacker
เออ
เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี้ตาย
ตี นอน
มึงจะลุกทำไมอะนะ
ไปละกู16 คิว
น็อกเจ็ดเลือดไหลเป็นน้ำเลยอะ
เฮ้ยหลังยิง